สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Viu นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า The Auditors ออดิตปิดคอร์รัปชัน นั่นเองนะครับ
의심 정황이 보이면 감사합니다.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง The Auditors นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของชินชาอิลที่รับบทโดยชินฮาคิวหัวหน้าทีมตรวจสอบที่ได้ย้ายเข้ามาทำงานที่บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่ง และต้องมาร่วมมือกับกูฮันซูที่รับบทโดยอีจองฮาน้องใหม่ของทีมตรวจสอบ และสมาชิกของทีมที่เหลือ เพื่อร่วมกันจัดการการคอร์รัปชันให้หมดไปจากบริษัทนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง The Auditors ออดิตปิดคอร์รัปชันนั่นเองนะครับ ก็ยังคง top form มันอย่างต่อเนื่องนะครับกับทาง Viu นะครับที่โอ้โหขนซีรีส์เดือดๆมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และ The Auditors ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะครับ ขอแนะนำตัวละครสักนิดนึงก่อนพูดถึงเนื้อหาแล้วก็รีวิวกันนะครับสำหรับ The Auditors นะครับขอแนะนำเป็น สาม ตัวละครหลักนะครับของทีมตรวจสอบนั่นเองนะครับคนแรกก็คือคุณชินฮาคิวนะครับที่จะมารับบทเป็นตัวชินชาอิลนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือซีรีส์เรื่อง Evil Life นั่นเองนะครับผมในรอบนี้นะครับเขาก็จะมาเป็นหัวหน้าทีมตรวจสอบคนใหม่นะครับที่ได้เข้ามาทำงานที่บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสายโหดนะครับผู้ที่ไม่สนใครนะครับต้องการที่จะมาล้างบางเหล่าคนที่มาคอร์รัปชันนั่นเองนะครับและคนที่สองนะครับไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับนั่นก็คือคุณอีจองฮานั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือซีรีส์เรื่อง Moving นั่นเองนะครับวงซอกวงซอกของเรานะครับในรอบนี้นะครับก็จะมาเป็นน้องใหม่นะครับเป็นน้องเล็กด้วยนะครับของทีมตรวจสอบนะครับของบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงนะครับแล้วเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับและคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณโจอารัมนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเธอก็คือเรื่องดรชานะครับในรอบนี้นะครับเธอก็จะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมตรวจสอบเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นคนที่เย็นชาไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆและตัวเธอเองก็มีความลับอยู่เช่นเดียวกันนะครับและนี่นะครับก็คือ สาม ตัวละครหลักนะครับของแก๊งตรวจสอบนะครับที่จะมาทำหน้าที่ในการจัดการกับเหล่าคนที่คอร์รัปชันนั่นเองนะครับมาเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Auditors นะครับบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาที่สั้นๆ ง่ายๆกระชับเลย แต่บอกเลยว่าเนื้อหาภายในไม่ธรรมดานะครับโดยเรื่องราวเนี่ยจะเล่าถึงตัวชินชาอิลนะครับที่รับบทโดยคุณชินฮาคิวนั่นเองนะครับเขานะครับก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับที่ได้ทำงานมาเรียกว่ามาหลายบริษัทแล้วนะครับหน้าที่ของเขาก็คือในการจัดการกับหนู หรือว่าพวกคนที่โกงยักยอกเงินของบริษัทอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าทำผิดกฎบริษัทนะครับเขามีหน้าที่ในการจัดการหนูเหล่านี้นะครับและเมื่อเขาสามารถจัดการหนูจนหมดบริษัทไปได้แล้ว เขาจะเปลี่ยนที่ครับไปยังเป้าหมายต่อไปนะครับซึ่งเป้าหมายใหม่ของเขานะครับก็คือบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อเลยว่าโหคอร์รัปชันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่เรียกว่าอยู่ในอาการที่ร่อแร่อยู่เหมือนกัน เพราะว่าจากการที่มีการคอร์รัปชันการบริหารที่ไม่ดีเนี่ยทำให้บริษัทก็คืออยู่ในช่วงที่ขาลงทำให้ตัวหัวหน้าชินนะครับจึงได้สมัครงานมาที่บริษัทแห่งนี้นะครับซึ่งบริษัทแห่งนี้เองเนี่ยก็เรียกว่า อ่าก็มีการแบ่งการเมืองเป็นสองขั้วนะครับก็คือฝั่งท่านประธานกับฝั่งท่านรองประธานนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนในบริษัทเนี่ยจะเข้าข้างท่านรองประธานมากกว่านะครับโดยที่ท่านประธานเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่ตัวคนเดียวแล้วครับสิ้นไร้ไม้ตอกสุดๆนะครับเขาจึงได้เริ่มเล่นเกมการเมืองโดยการที่เขาก็ได้ไปรับนะครับตัวหัวหน้าชินของเราเนี่ยเข้ามาทำงานในฐานะหัวหน้าทีมตรวจสอบของบริษัทแห่งนี้นะครับมันจึงเป็นการเริ่มต้นของสงครามระหว่างสองฝั่งนี้นะครับว่าใครจะจัดการใครได้ก่อนโดยที่บริษัทนี้ก็เรียกว่าอย่างที่บอกไปครับคือคอร์รัปชันตั้งแต่ระดับบริหารยันถึงข้างล่างเลยยันถึงโรงอาหารเลยนะครับแล้วก็ทีมตรวจสอบของบริษัทนี้เรียกว่าทำงานเช้าชามเย็นชามสุดๆนะครับคือแบบก็ทำงานตามคำสั่งนายมีชีวิตชิลๆเรื่อยๆไม่ค่อย active เท่าไหร่ครับเป็นทีมตรวจสอบที่ไร้ประสิทธิภาพมากๆนะครับซึ่งหนึ่งในสมาชิกหลักของทีมนี้นะครับก็คือตัวกูฮันซูนะครับที่รับบทโดยอีจองฮานั่นเองนะครับเขาก็จะเป็นน้องใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆเป็นคนที่เชื่อใจในคนอื่นสุดๆนะครับแล้วก็เป็นสีสันของทีมนี้นะครับซึ่งเขาเองครับก็มีความฝันง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเขาไม่ได้มาทำงานที่แผนกนี้ครบสามปีปุ๊บเขาจะได้ย้ายไปที่สาขาที่ฟลอริดานั่นเองนะครับแต่ความฝันของเขามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเมื่อเขาได้มาเผชิญกับตัวหัวหน้าคนใหม่อย่างหัวหน้าชินนะครับที่บอกเลยว่าพอเข้ามาถึงปุ๊บคือเขามาปฏิรูปทีมตรวจสอบใหม่หมดเลยและเริ่มกระบวนการในการไล่ตรวจสอบ ตั้งแต่ผู้บริหารยันถึงข้างล่างเลยนะครับจึงเกิดกระแสต่อต้านจากทีมงานและคนในบริษัทด้วยนะครับเราจึงจะได้เห็นนะครับการทำงานของหัวหน้าชินที่ไม่สนหัวใครนะครับและมีวัตถุประสงค์เดียวก็คือต้องการจัดการการคอร์รัปชันในบริษัทให้หมดไปนะครับท่ามกลางการต่อต้านจากทั้งลูกทีมของตัวเองและคนในบริษัทนั่นเองนะครับนี่จึงเป็นเรื่องราวของทีม audit นะครับที่จะมาจัดการกับเหล่าคนที่คอร์รัปชันในบริษัทนั่นเองนะครับคอนเซปต์ของ The Auditors ก็ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมดห้าตอนแล้วผมบอกเลยผมโคตรชอบเลย <laughs> คือตอนแรกอ่ะ ก็คิดอยู่นะคิดอยู่แต่แรกเลยว่าแบบว่า The Auditors ก็คือพล็อตของทีมตรวจสอบไงซึ่งปกติก็คืออพอจะคุ้นชินอยู่ก็คือทีมที่เรามักจะเห็นในซีรีส์ที่แบบว่าถือกล่องสีฟ้ามาแล้วก็แบบว่ามาจากทีมตรวจสอบครับช่วยส่งคอมพิวเตอร์และเอกสารคุณมาด้วยครับแล้วเขาก็จะรวบไปซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นเครื่องมือการเมืองครับในการที่แบบเอาทีมตรวจสอบมาลงเพื่อจะได้ขัดแข้งขัดขาคนนี้เพื่อจะได้จัดการคนคนนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยมาคิดอยู่ว่า เอ๊ะมันจะทำยังไงให้สนุกวะเพราะว่ามันก็คือทีมตรวจสอบในบริษัทเฉยๆไงแล้วอย่าลืมนะฮะ สเกลของเรื่องนี้คือแค่บริษัทหนึ่งบริษัทเท่านั้นนะก็เลยทำให้แบบอุ้ยอยากเห็นจังเลยว่าเขาจะเล่ายังไงนะครับปรากฏว่าโอ้โห เขาเก่งมากเลยในการที่ทำให้ ทีมตรวจสอบอะดูเหมือนเป็นสายสืบเหมือนเป็นตำรวจที่อยู่ประจำสำนักงานหรืออยู่ประจำบริษัทเลยนะครับเพราะว่าคุณจะได้เห็นเหมือนซีรีส์สืบสวนเลยค่อยๆอ่ะมีเป้าหมายคนนี้ปุ๊บอ่ะไปสืบประวัติเขามาไปดูประวัติการเงินของเขาไปดูว่าเขา connection กับใครมีการอัดเสียงมีการเหมือนสายสืบเป๊ะเลยทำให้เรื่องนี้เหมือนดูซีรีส์สืบสวนซะมากกว่าเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีความที่เกี่ยวข้องกับการ audit อยู่แหละเนาะในขอบข่ายที่ auditor หรือว่าผู้ตรวจสอบมันควรจะทำแต่ว่ามันก็มีบาง scope ที่มันดูเวอร์ไปหน่อยก็ตามแต่มันก็ทำเพื่อสนุกนะครับ กับอีกอันนึงก็คือว่า พอผมได้ดูเรื่องนี้ปุ๊บนะ เรื่องแรกที่ผมนึกออกเลยก็คือ Hot Stove League ครับ ซึ่งมันเป็นซีรีส์ที่ผมชอบนะ แล้วผมชอบเอามาอ้างอิงเสมอเลย เรื่องนี้เหมือนกันเดะเลย อ่ะ ฟังคอนเซปต์ดีๆนะฮะ ผู้จัดการคนใหม่ หรือในเรื่องนี้ก็คือหัวหน้าทีมคนใหม่ ได้ย้ายมาในบริษัทแห่งใหม่ของเขา หลังจากที่เขาก็ได้ไปทำผลงานไว้ในการจัดการกับปัญหาของที่เก่าๆมาแล้ว อ่า พอจัดการเสร็จปุ๊บเขาก็ย้าย พอจัดการเสร็จปุ๊บเขาก็ย้ายนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย เพราะว่าอย่างเรื่องก่อนก็คือแบบว่าพอทำทีมดังปุ๊บก็ย้ายใช่ไหมฮะ เหมือนเขาพยายามจะ challenge ตัวเองเรื่อยๆ มาถึงปุ๊บเจอการเมืองในบริษัทเลยนะครับ รวมถึงเขาอะถูกขัดขวางตั้งแต่ลูกทีม ถูกต่อต้านจาก อ่า เรียกว่าเป็นเด็กน้อยในทีมสองคนที่ตอนแรกก็เหมือนจะแบบไม่ค่อยศรัทธาในตัวเขา แต่ว่าพอเขาแสดงฝีมือแล้ว ก็เริ่มศรัทธาในตัวเขาขึ้นมา ต้องมางัดกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทนี้นะครับ รวมถึงรองประธานที่ดูเหมือนจะไม่ทำงานเพื่อบริษัทเลยนะครับ พยายามจะทำทุกทางให้บริษัทดูแย่เลยนะครับ ขัดขวางพระเอกทุกทาง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกต้องการทำเพื่อบริษัทนะครับ แต่ว่าไอ้ท่านรองประธานเนี่ยขัดขวางทุกวิถีทางเลย ก็เหมือนไอ้เรื่องก่อนเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีผู้บริหารคนนึงที่แบบว่านี่มึงมาบริหารจริงหรือเปล่า หรือว่ามึงมึงไม่พายเอาเท้าราน้ำอะไรประมาณนี้ มาทรงเดียวกันเด้เลย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยสนุกครับ และที่สำคัญ character ที่แบบว่าเย็นชา เผด็จการไม่สนหัวใครเนี่ยมาเหมือนเป็นเป๊ะเลย ตอนนั้นคุณนำกุงมินเล่นเนาะเรื่องนี้คุณชินฮาคยุนคือตีบทแตกสุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณชอบ Hot Stove League ไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ชอบเรื่องนี้เลยนะครับ ผมบอกเลย มาทรงเดียวกันนี้ เราจะได้เห็นพระเอกเนี่ยค่อยๆเรียกว่าตบทีมงานของตัวเองให้เป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แล้วก็เอาทีมงานของตัวเองนั่นแหละ คอยไปเริ่มไปจัดการกับทีมอื่นๆ ที่มันมีปัญหาคนนึงยักยอกเงินมั่งคนนึงไปว่าจ้างผิดกฎหมายบ้างบางคนก็ไป ซื้อวัสดุแบบถูกๆมาเพื่อจะได้เก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอะไรประมาณนี้ฮะคอนเซ็ปต์มันประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยู่ในวงการก่อสร้างด้วยคุณก็จะอินเป็นพิเศษ เพราะว่ามันก็จะมีแบบว่าโอ้โหทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอครับการโกงเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมเรียกว่านอกจากตัวพระเอกที่เป็นสีสันของเรื่องแล้ว เพราะว่าเขาเน้นความโหดความแบบมาถึงว่าหวดหวดหวดเลยไม่สนใคร ใครจะเกลียดกูก็เรื่องของมึงผู้บริหารจะไล่ผมออกเหรอไล่ให้ได้แล้วกันอ่าอะไรประมาณนี้ท้าทายอำนาจรัฐ อีกคนหนึ่งที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคุณอีจองฮาครับ ซึ่งในรอบนี้เขาจะมาเป็นน้องเล็กของทีม และด้วย character ของเขาที่เป็นแบบเป็นคนดี เป็นน้องที่น่ารักคอยช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่มีน้ำใจเชื่อใจคนอื่นมากเลย เห็น character นี้ครั้งแรกของผมเลยผมนึกถึงเลยอู้นี่มันบงซอกตอนโตชัดๆ น่ารักชิบหายเลย แต่ ไม่เหมาะกับตรวจสอบสุดๆครับ ไม่เหมาะกับแผนกตรวจสอบที่ต้องเน้นข้อมูลเป็นหลักไม่ใช่ความเชื่อใจคนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าในตอนแรกๆสัก อี พี แรกจนถึงประมาณกลางๆ อี พี สองเนี่ยผมบอกตรงผมรำคาญบทบงซอกมากเลยครับ คือมันน่ารำคาญมากคือแบบว่า พอหัวหน้าจะไปหวดแบบเฮ้ยไอคนนี้มันทำผิดกฎต้องไปเอาข้อมูลจากมันไปเอาคอมพิวเตอร์มา ผมว่าเขาไม่ได้ทำครับ ผมเชื่อใจเขาครับ เขาเคยมาเลี้ยงข้าวผมด้วยครับ เขาเคยช่วยเหลือลูกน้องคนอื่นด้วยครับ เขาเป็นคนดีมาก ผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาทำโอ้โหอยากจะแบบ <laughs> คืออะไรของมึงอะไรประมาณนี้เลยนะครับตอนที่ผมดูช่วงแรกๆอ่ะผมแบบคือผมเข้าใจเลยว่าเขา cast คุณอีจองฮามาทำไมครับเพราะว่า character ของเขาส่วนหนึ่งคือมันจะเป็นคนแบบใสๆโลกสวยอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันเหมาะมากกับบทที่แบบว่าค่อยๆเติบโตนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เขาเน้นการเติบโตของตัวละครกูฮันซูมากๆจากเด็กคนนึงที่แบบใสๆโลกสวยที่แบบก็ทำงานแบบชิลๆเพื่อจะได้แบบไปอยู่อเมริกาใช่ไหมเขาก็เริ่มแบบมาเรียนรู้ถึงความจริงของโลกว่าแบบเอ้ยคนเรามันก็แบบไม่ได้มีแบบคนดีตลอดนะจะเชื่อใจคนง่ายๆไม่ได้นะเว้ยแล้วเขาก็เริ่มเห็นการทำงานของหัวหน้าของเขาที่จะเริ่มแบบว่าซึมซับวิธีการคิดแล้วก็วิธีการในการตรวจสอบในการเป็นผู้ตรวจสอบที่ดีอะไรประมาณนี้ละกันทำให้เราก็จะได้เห็นการเติบโตของตัวละครนี้นะครับซึ่งหลังๆเราก็จะได้เห็นพัฒนาการที่ดีของตัวบงซอกของเรานะครับแล้วก็เริ่มชอบตัวละครนี้มากขึ้นหลังจากที่ด่ายับเลยตอนช่วง อี พี หนึ่ง อี พี สอง คือแบบคือแบบถ้าเป็นผมผมเป็นหัวหน้าทีมตรวจสอบผมก็ไล่มันออกเหมือนกันอ่ะผมบอกงี้ละกัน <laughs> แต่ว่าทีนี้เขาไม่ได้มาให้บงซอกมันดูใสๆแล้วก็แบบซื่อๆอย่างเดียวนะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันเลยเหมือนกลายเป็นแพ็คคู่ครับเพราะว่าพอพระเอกกับตัวบงซอกเนี่ยมันเริ่มเข้าคู่กันปุ๊บเนี่ย มันเลยมีภาพเหมือนเป็น ตำรวจดีตำรวจเลวอ่ะหัวหน้ามาถึงปุ๊บซัดซัดซัดจะบอกไหมจะบอกไม่บอกอะไรประมาณเนี้ยส่วนบงซอกก็แบบว่าโอ้ยช่วยตอบคำถามหน่อยนะครับสงสารหน่อยครับนี่คนนี้เขามีลูกสาวอยู่นะครับลูกสาวเขาเดือดร้อนมากเลยคุณเอาเงินเข้าไปกดดันทุกทาง <laughs> ใช้จิตวิทยากดดันต้องแบบว่าลูกสาวคุณต้องเสียใจแน่เลยถ้าคุณทำแบบนี้นะครับยอมพวกผมนะครับอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบว่าคนนึงก็หวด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 อีกคนนึงก็แบบอ้อนหน่อยคนนึงก็ใช้ความรู้สึกผิดมากดดันอะไรประมาณนี้มันเลยแบบเป็นคู่ combo ที่แบบผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็จริงๆมันมีตัวละครนึงก็คือตัวยุนซอจินที่รับบทโดยคุณโจอารามตอนแรกก็มองว่าแบบเฮ้ยตัวละครนี้มันก็แปลกๆเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เอาเป็นน้องใหม่เหมือนกันแล้วก็เออเรียกว่าไม่ค่อยสุงสิงกับคนอื่นแล้วก็เหมือนมีวัตถุประสงค์บางอย่างที่มาทำงานในทีมนี้นะซึ่ง อ่าพอเจอหัวหน้าชินเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนสไตล์เดียวกันน่ะเป็นคนที่แบบชอบทำงานจริงจังมากๆนะครับแต่ว่าพอประมาณสักตอนสามตอนสี่ที่เขาจะได้เฉลยความลับของตัวละครนี้ปุ๊บผมก็แบบอุ๊ น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าจากเดิมนะที่ที่ผมเอางี้แล้วกันคือตัวละครเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับผู้บริหารระดับสูงบางคนละกันประมาณนี้แต่ทีนี้ก็เลยทำให้ตัวละครเนี้ยมันเลยจำเป็นจะต้องมาชั่งใจเอาว่าจะเข้าข้างใครระหว่างผู้บริหารระดับสูงคนนั้นหรือจะมาเข้าข้างตัวหัวหน้าชินที่ทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้องอะไรประมาณนี้ทีนี้ อีกจุดหนึ่งที่มันจุดโดดเด่นของเรื่องเลยผมขอพูดถึงไอ้ประธานกับรองประธานเลย คือเรื่องเนี้ยโคตรไม่เนียนเลยคือเขาจงใจสุดๆที่จะทำให้ character ของประธานดูเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ดูเหมือนกับเป็นคนที่แบบ clean clean อะไรประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะแหม cast นักแสดงมาคนนี้เขาเล่นดีเหอะคือรู้เลยว่าคนนี้มันต้องมีหลุดตอนหลังมาหรือว่ามาเฉลยว่าเป็นตัวร้ายสุดแน่เลยส่วนอีรองประธานเนี่ยโคตรชัดเลยว่าแบบว่าโหตั้งใจให้ตัวละครนี้เป็นตัวที่น่าหมั่นไส้คนกวนประสาทที่คอยมางัดกับพระเอกทั้งเรื่องเลย พยายามที่จะแบบมาขัดขวางพระเอกทุกทาง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่มีความลับแฮะ มันดูแบบเหมือนแค่อยากจะกวนตีนพระเอกเฉยๆ พยายามที่จะแบบทำให้ตัวเองมันดูเสเพลให้แบบคนอื่นไม่ระแวงเขาอะแต่จริงๆเขาเหมือนมีวัตถุประสงค์บางอย่างในการจัดการคนในบริษัทเช่นเดียวกัน ซึ่งผมเลยมองว่าไอ้รองประธานเนี่ยเป็น character ที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยพอเราไปซัดกับพระเอกแล้วเหมือนตัวเองเสียเปรียบโอ้ยฝากไว้ก่อนนะมึงเดี๋ยวครั้งหน้ามึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนอะไรประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายก็แอบมายิ้มอยู่คนเดียว พิรุธมาก ก็เลยมองว่า เอ้ย เดี๋ยวดูเหอะ ผมว่าสุดท้ายนะ อีรองประธานเนี่ยน่าจะมีคดีพลิกเหมือนกัน แล้วก็ผมว่าเขาน่าจะหลอกใช้พระเอกอยู่ พยายามทำให้พระเอกมาสู้กับเขาทุกทางเพื่อจัดการคนอื่นอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คิดเองยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอีกอันนึงที่เป็นเรียกว่าสีสันของเรื่องนี้เลยก็คือ แต่ละคดีแล้วกัน แต่ละคดีหรือแต่ละเคสที่ทีมของพระเอกต้องเข้าไปสืบสวนใช่ไหมครับ ซึ่งผมบอกเลยเหมือนจะง่ายนะ คดีหลายๆคดีเหมือนจะง่ายมากเลยดูแบบ clean ๆเลย แต่ว่าเขาก็แอบจะใส่การสับขาหลอกคนดูอยู่มาอยู่ประมาณนึงเลยนะครับ และแต่ละอันคือ create มาก คือแบบไม่คิดเลยว่าบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งมันจะซับซ้อนได้ขนาดนี้นะครับ แบบไม่รู้แบบ based on true story หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยแบบว่าชอบมากในการที่เขา create แต่ละคดีมา ซึ่งก็จะอยู่ระยะเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ตอนในการเคลียร์ไปครับ ก็เหมือนซีรีส์สืบสวนจบเป็นตอนๆไป แต่ว่ามันก็จะมีชงไปถึงการเมืองสุดท้ายเนาะ การที่เป็นสงครามระหว่างอารมณ์ประธานกับท่านประธานนั่นเองนะครับ และที่ชอบที่สุดของเรื่องนี้คือ ประโยคที่หัวหน้าชินของเราครับชอบไปพูดกับคนร้ายเวลาที่เขาสามารถไล่บี้ได้จนถึงที่สุดแล้ว คุณมีสองตัวเลือกครับ ตัวเลือกแรกยอมสารภาพและถูกลงโทษซะ หรือตัวเลือกที่สองก็คือคุณจะยอมโกหกต่อไปไม่พูดต่อไปก็ได้ แต่ถ้าคุณเลือกทางที่สองคุณจะโดนผมเล่นอย่างหนักเลย <laughs> ก็ชอบก็ชอบอันนี้เลยอารมณ์แบบว่าแหมทำมันให้เลือกสอง choice แต่จริงๆให้เลือก choice หนึ่งแต่แรกแล้วนี่หว่าอีก choice สองคือมึงกะเอาเขาตายเลย <laughs> ก็ชอบเลย แล้ว อันนี้อันนี้อันนี้มโนเอง อันนี้มโนเอง ตอนจบของเรื่องนะ ผมอยากให้ตัวกูฮันซูครับอ่าบงซอกของเราเนี่ยพูดประโยคนี้เลยครับเออผมอยากเห็นเขาพูดประโยคนี้กับคนอื่นมากเลยแบบในที่สุดเขาก็สามารถแบบมาเรียกว่าได้เรียนรู้จากหัวหน้ามา แล้วก็สามารถเป็น audit ที่ดี แล้วก็พูดแล้วเหมือนมีหัวหน้าเป็นไอดอลได้ ผมว่าถ้ามีฉากนี้นะ ผมว่าผมน่ามันน่าจะเจ๋งมากเลยครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Auditors นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนว ดราม่าสืบสวนเลย มันคือซีรีส์สืบสวน ที่จะเล่าเรื่องราวของทีมตรวจสอบเนี่ยนะครับที่จะคอยมาไล่สืบหา ตัวคนที่มาคอร์รัปชันคนที่มาโกงกินคนที่มายักยอกเงินในบริษัท และทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยแล้วค่อยๆเก็บพวกเขาออกไปจัดการพวกเขาออกจากบริษัทให้ได้นะครับ โดยที่จะถูกการต่อต้านจาก ผู้บริหารหรือว่าพนักงานในบริษัทเองก็ตามนะครับ และสุดท้ายจะต่อยอดไปถึงสงครามของประธานกับรองประธานที่ทั้งสองคนก็ดูมีแผนอยู่ในใจนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายใครเป็นคนที่ทำเพื่อบริษัทจริงๆ ใครเป็นคนที่ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองกันแน่นะครับ และเราก็จะได้เห็นการเติบโตนะครับของบงซอกของเราที่จะค่อยๆ จากเดิมที่เป็นเด็กที่ใส่ซื่อหน่อยนะครับ ก็ได้ค่อยๆ เริ่มเรียนรู้มีประสบการณ์ต่างๆ และก็ได้เติบโตไปเป็นผู้ตรวจสอบที่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมารอดูนะครับว่า ทีมนี้ครับจะสามารถจัดการกับคนที่มาคอร์รัปชันในบริษัทได้หรือเปล่านะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง The Auditors ออดิตปิดคอร์รัปชันนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง The Auditors นะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวช่องทางของ Viu นะครับมาทุกวันอาทิตย์และก็วันจันทร์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย